ลิขิตรักพิชิตสามภพ นานมาแล้ว นับแต่ดาวโลกยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นและจักรวาลยังว่างเปล่า แต่ยังมีดาวดวงหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดของจักรวาล ดาวดวงนั้นมีชื่อว่า ดาวแห่งเทพนิยาย หรือดวงดาวแห่งเทพนิยายนั่นเอง ดวงดาวแห่งเทพนิยายเป็นดวงดาวที่ใหญ่ที่สุดของจักรวาล และอยู่ห่างไกลไม่มีใครเคยพบเห็นมันมาก่อน จนกระทั่ง มีวันหนึ่งสังฆราชนารีและจักรพรรดิศรีสุมาได้สร้างดาวโลก และสร้างดวงดาวแห่งมารขึ้นมาเพื่อเนรเทศคนที่กระทำผิดไปไว้ที่ดวงดาวแห่งมารที่มีแต่ความมืดมิดและแทบจะไม่มีแสงสว่าง นั่นจึงทำให้คนพวกนั้นสาปแช่งธิดาหรือบุตรคนต่อไปของพวกเขาว่า ธิดาคนที่สามที่จะถือกำเนิดเป็นมนุษย์พร้อมกับน้องสาวของเขา เมื่อครบอายุ 3,000 ปีแล้ว บิดาและมารดาของพวกเขาต้องตาย และธิดาอัคคีถ้าหากนางมีใจให้กับชายใด ชายผู้นั้นก็จะทอดทิ้งนาง แต่ถ้าหากคนที่ใช่ได้มาถึงคำสาปทั้งหมดก็จะหายไป ส่วนธิดาเนตรนารีถ้าหากนางไม่ได้ลูกแก้วบุปผาราตรีชั้นสูงครบทั้งสามดวง ภายใน 3 ล้านปีแล้วก็ นางก็จะถึงแก่ชีวิตทันที แต่ถ้าหากคนที่ใช่ได้มาถึง คำสาปก็จะสิ้นฤทธิ์ในทันที แต่มีข้อแม้คือ ถ้าหากคนที่ใช่ทั้งสองคนน่ะ ถ้าหากคนที่ใช่ทั้งสองคนน่ะนะ สามารถทำภารกิจได้สำเร็จ คำสาปนี้ก็จะถือว่าเป็นโมฆะอย่างแท้จริง